คุณเคยคิดไหมครับว่าทำไมคนอื่นนะไม่เก่งเท่าคุณแต่เขาชนะคุณได้ ลูกค้าคุณนะไปหาคนอื่นทำไมวันนี้ผมจะเฉลยนะมี 5 ข้อนะ คุณไม่ต้องเก่งก็ได้ แต่คุณจะชนะได้ ผมจะให้คุณดูว่าผมมาชนะรางวัลมาเยอะแยะ นี่คือรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4 วันนี้ผมจะให้คุณดู 5 ข้อวิธีคิด คุณเอาไปคิดแบบนี้นะทำตามนี้นะ คุณจะชนะตลอดไป อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราจะทำอะไรอะเราขอให้ฟังตัวเองใช่ครับ 1 เราฟังตัวเองจิตลึกๆอะในใจลึกๆอะบางทีอะเราอยากจะได้อะไรใช่ไหมเราไปหาว่าเอ๊ะดีไหมดีไหมเราไปถามคนอื่นไปถามคนอื่นอะไม่มีประโยชน์ เวลาเราจะเริ่มใช่ไหมผมจะยกตัวอย่างตัวเองนะเวลาผมอยู่ใน job ผมจะออกมาจาก job ใช่ไหมแล้วผมจะมาเปิดกิจการตัวเอง ผมก็ฟังในใจเลยว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไรเราอยากเปิดกิจการตัวเอง เราจะทำยังไง เราไม่ได้ไปถามใครเราทำเองเลย เราทำเองเราคิดเรื่องตัวเองเลย เพราะว่าอะไรครับลึกๆในใจอะบางทีอะเราอยากได้ แต่เราจะไปถามคนอื่นให้เขาเห็นว่าเอ้ยมันไอเดียดีมากเลย แต่คุณลองคิดดูสิ ถ้าเขาทำเป็นอ่ะเขาคิดว่าดีอ่ะทำไมเขาไม่ทำเขาไม่รู้เลยจากวันนี้นะข้อแรกเราคิดอะไรใช่ไหมเราให้โอกาสตัวเอง ฟังตัวเองให้โอกาสตัวเองใช่ไหมเวลาเราให้โอกาสตัวเองอ่ะเราจะยอมทำอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย ทุกครั้งเวลาเราจะโตใช่ไหมเราอ่ะต้องให้โอกาสตัวเอง เวลาผมอยู่ใน job ผมอยากจะมาสร้างธุรกิจ เราก็บอกว่าเฮ้ยเราให้โอกาสตัวเองนะ ไปเรียนปิดการขาย ข้อที่ 2 จะเกิดอะไรขึ้นครับ เวลาคุณให้โอกาสตัวเองอ่ะข้อที่ 2 มันจะมาว่าโอกาสแพ้มันสูงมาก เราอยากให้คุณคิดเลยนะว่าใช่โอกาสแพ้แรกๆอ่ะมันสูง ถ้าเราชนะเลยอ่ะเราจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายแบบนี้อ่ะแล้วเราจะไม่ทำเตรียมพร้อมไว้เลย โอกาสเวลาคุณกำลังโตอ่ะมันผิดหลายขั้นตอนแน่นอนแต่ว่าเวลาเราผิดอ่ะผมอยากจะให้คุณคิดนะถามคำถามตัวเอง 2 ข้อ ผมถามเวลาผมตอนนั้นยังอยู่ใน job แล้วก็เรามาปิดการขายอ่ะให้คนอื่นนะเวลาเรามาเป็นเซลล์ให้คนอื่นใช่ไหมเขาส่ง lead มาให้เราเราปิดการขายทางโทรศัพท์ตอนแรกเราก็ปิดไม่ได้นะเราก็แพ้แพ้แพ้มันไม่ได้ แล้วเราคิดว่าเอ้ยเราจะท้อใจแล้ว เลยเรามาเห็นว่าเราถามตัวเอง 2 ข้อคำถามนี้คุณจดไว้เลยนะ อย่างแรกเราถามตัวเองว่าทำไมอ่ะเรากำลังแพ้อยู่ทำไมอ่ะเราไม่สำเร็จถามตัวเองแบบนี้เลยทำไมอ่ะทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้ นี่คือ 1คำถามที่ 2สำคัญมาก เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อชนะ get ภาพไหมอย่างแรกอ่ะเราถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้ทำไมมันแพ้ แต่ที่2อ่ะแทนที่เราจมในปัญหาที่ 2 เราถามมาว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็โต เวลาเราถามตรงนี้นะโอ้โห ทุกคนมันมองเรา เราชนะเราปิดยอดได้เราเก่งขึ้น ตอนนั้นน่ะเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใหม่ๆอ่ะเดือน 2 เดือนอ่ะเราทำไม่ได้ เวลาเราเริ่มถามตรงนี้นะ ยอดมันเริ่มพุ่งเลย ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นมาเราจะเห็นข้อที่ 3 ขึ้นมา เวลาเราถามตัวเองอ่ะว่าทำไมอ่ะมันทำไม่ได้ แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง ข้อที่ 3 คุณจะเห็นว่ามันขาดทักษะใช่ skills ครับ ข้อที่ 3 นะสำคัญ เวลาเราเห็นว่าเราทำอะไรอ่ะมันไม่ work เหมือนในตอนนั้นอ่ะเวลาเราปิดการขายมันไม่ work ใช่ไหมเราก็บอกว่าทำไมมันไม่ได้วะแล้วเราต้องทำอะไรอีก เวลาเราเห็นว่าเราต้องทำอะไรอีกเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราก็ไปดูตัวเองอ๋อ เราขาดทักษะวิธีการถามคำถาม เราขาดทักษะโน้มน้าวลูกค้า เราขาดทักษะการคุย เราขาดทักษะการสื่อสาร มันมีหลายอย่างเลย คุณก็ถามตัวเองแล้วคุณจะเห็นเลยนะว่าคุณขาดทักษะอะไรบ้าง อันนี้ข้อสำคัญ เพราะเวลาเรามีทักษะหนึ่งแล้ว เรามีทักษะที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 มันจะทำให้เราโตไปเรื่อยๆ ข้อสำคัญเวลาเราจะเรียนทักษะใหม่ ผมคุยกับตัวเอง ไม่ได้เรียนทุกวันนะทักษะใหม่ ไม่ เราให้เวลา 90 วันแก่ตัวเอง เรียน 1 ทักษะ เราเรียนไปด้วย ฝึกไปด้วย เรียนไปด้วย ฝึกไปด้วย แล้วคุณจะเห็นนะว่ามันเริ่มดีขึ้น แล้วคนอื่นใช่ไหมที่มองหาคุณนะมันจะบอกว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมเก่งขึ้น ตรงนี้ข้อสำคัญมากเลย เวลาคุณเริ่มทำได้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมข้อที่ 4สำคัญ ข้อที่ 4 คือว่าลองเอาทักษะที่คุณเรียนนะไปช่วยคนอื่นดู เหมือนของผมนะ เวลาผมทำเซลล์มาใช่ไหมเราก็ไปช่วยคนอื่น เวลาเราช่วยคนอื่นแล้วเขา get เลยอะแปลว่าที่เราทำอะเราสามารถถ่ายทอดได้ แปลว่าเราอะชำนาญแล้วในด้านนั้น ถ้าเราส่งให้ใครแล้วเขาบอกเอ้ยมันยังไม่ได้มันไม่ work เราจะรู้เลยว่าเราต้องมาพัฒนาตรงไหนอีก เพื่อให้สำหรับเราก็ work สำหรับคนอื่นก็ work ทำไมตรงนี้สำคัญครับ เวลาเราให้คนอื่นช่วยคนอื่นใช่ไหมเราอ่ะจะคิดว่าเอ้ยเราจะช่วยยังไง เราจะพูดยังไง เราจะให้เขาเก่งขึ้นยังไง ตรงนี้เวลาลูกค้ามามีคนอื่นมา บางทีเรามีทักษะช่วยตัวเองได้ แต่เวลาเราช่วยคนอื่นได้อะมันจะทำให้คนอื่นโต เวลาคนอื่นโตเราโตด้วย เลยในธุรกิจอะผมอยากให้คุณคิดแบบนี้ ข้อแรกที่ผมบอกใช่ไหมให้มีข้อที่ 5 นะเดี๋ยวผมจะเฉลยนะ ข้อแรกใช่ไหมเราให้โอกาสตัวเองเฮ้ยทำไมธุรกิจมันไม่ work วะเราให้โอกาสตัวเองทำธุรกิจที่ 2 อาจจะโอกาสแพ้มันสูงมากไม่เป็นไร เราจะเรียนรู้ทักษะเยอะๆทักษะเฮ้ยคุยกับลูกค้ายังไง เรามาทำใช่ไหมเราเอามาฝึกเรามาฝึกยังไงครับ เรามาทำในงานเรามาฝึกในงาน แล้วเรามาช่วยคนอื่นไปด้วย เวลาเราช่วยคนอื่นอ่ะมันก็เป็นการฝึกไปในตัว ตอนนี้ลูกค้ามาคุยกับลูกค้ายังไงเฮ้ยอันนี้มันไม่ work อันนู้นไม่ work ข้อที่ 5 จะเกิดขึ้น เวลาเราเริ่มช่วยคนอื่น หรือว่าเราเอามาฝึกจริงๆอ่ะเราจะเห็นช่องบอดเราจะเห็นช่องว่าเอ้ยอันนี้ไม่ work อันนู้นไม่ work ข้อที่ 5 เราเอามาพัฒนา เวลาเราเอามาพัฒนาเราเห็นว่าอู้ว่ะมันเริ่ม work แล้ว แล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อที่ 5 เราพัฒนาใช่ไหมเราจะทำบางสิ่งบางอย่างเฮ้ยทำไมมันไม่ work เราจะกลับไปข้อที่ 2 ว่าเฮ้ยมันแพ้เราต้องทำอะไรบ้าง แบบนี้คุณทำ2 3 4 5 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันจะโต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 ขึ้น แล้วคุณจะเห็นเลยนะ ว่าสักพักอะตอนแรกอะมันอาจจะไม่โต สักพักมันจะพุ่งขึ้นเลย แล้วคนอื่นอะที่อยู่รอบข้างคุณอะคุณจะเหนือกว่าเขาเก่งกว่าเขา ผมทำแบบนี้มา เลยผมได้รางวัลนี้มาหมดเลยเห็นไหมนี่คือ 1 นี่คือ 2 รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4 โอ้ยได้มาหมดเลย เรากำลังแชร์เคล็ดลับตรงนี้ จริงๆอะลึกๆอะมันเป็นแบบนี้ เอานี่ไปใช้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณมีคำถามก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ